สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับสู่อิสานสวีเดนนะคะ วันนี้ก็เป็นวันเสาร์นะคะ วันนี้นะคะนุชน่ะจะพาเจอรี่นะคะ จะพาเจอรี่ไปดูรถนะคะ เจอรี่อยากได้รถ ใหม่นะคะ จะเปลี่ยนรถเป็นรถ อะไรนะ จะเปลี่ยนรถเป็นรถไฟฟ้านะคะ เพราะว่าน้ำมันแพงมากนะคะ ตอนนี้นะคะ ทุกคนทุกแห่งก็คือน้ำมันแพงมากยิ่งสวีเดนตอนนี้นะคะ ราคาน้ำมันขึ้นแพงมากๆเลย แล้วทีเนี้ยเจอรี่เขาอยากได้รถไฟฟ้า เราก็เลยกำลังนะคะ จะมุ่งหน้านะคะ ไปดูรถกันนะคะ เราอาจจะได้ลองขับดูนะคะ ไม่รู้จะได้ลองขับหรือเปล่าก็เดี๋ยวจะดูนะคะ เพราะว่า เราไปค่อนข้างจะสายแล้วนะคะร้านเขาจะปิด3 โมงตอนนี้บ่ายโมงครึ่งแล้วนะคะ ไม่รู้ว่าเขาจะปล่อยให้เรานะขับรถหรือเปล่าถ้าร้านมันกำลังจะปิดนะคะ อากาศวันนี้นะคะ อากาศดีมากเลยนะคะ ทุกคนเห็นไหม นี่ท้องฟ้าสดใสนะคะ มีแดดนะคะ อากาศดีมากเลยค่ะ เดี๋ยวหนูจะพาทุกคนนะคะ ดูชมวิวข้างทางด้วยนะคะ แล้วเราก็จะไปดูรถด้วยกันจ้า Very nice. ตอนนี้นะคะเราก็จะกำลังไปหารถนะคะ จะไปลองขับรถนะคะ Vilken bil? Den silver. เราจะไป provköra นะคะ ก็คือเราจะไปลองขับรถนะคะ นี่ข้างในเป็นแบบนี้นะคะ ทุกคน อุ้ย
Nu lägger jag min telefon här. Kommer du ihåg det?
เนี่ย ที่วางโทรศัพท์อันนี้ที่วางแก้วแบบนี้นะคะ
Bekvämt. Jag får fixa först innan vi filmar.
Du kan fixa ดูสิ เวลาเองดูรถข้างนอกนะคะ ทุกคนรถมันเหมือนจะดูเล็กแล้วก็ที่มันเหมือนจะดูน้อยนะคะ แต่พอเขามานั่งจริงๆอะที่นุ่มนะคะ เบาะนุ่มนะคะ แล้วก็เบาะไม่เล็กนะเบาะไม่เล็กนะคะ ทุกคนนั่งสบายอยู่นุ่มสบายอยู่นะคะไป เดี๋ยวเราจะไปลองขับกันเลยค่ะ นี่เบาะข้างหลัง
Ja.
ตอนนี้เจอรี่ก็กำลังลองขับ นะคะ ถนนที่เรา มาขับถนนทางกลับบ้านนะคะ ที่เจอรี่ต้องขับรถทุกวันกลับมาลองขับกันว่ามันจะเป็นยังไง แต่เจอรี่บอกว่าเสียงมันดังนะ เสียงค่อนข้างดังอะค่ะ This is very good for parking.
Ja.
Close to the back now. จอดเจอรี่
Så.
มาจอดรถซื้อเฟรเป้นะคะมอคค่าเฟรเป้ของโปรดนุชเลยแต่นานๆจะได้กินที่หนึ่ง เพราะนุชไม่ได้กินบ่อยดอก กับ chicken Mac เอ้ยไม่ใช่ นักเก็ตนะคะ6ชิ้น จะกินในรถแล้วนุชหิวมากเลยตอนนี้เรากำลังจะกลับบ้านค่ะทุกคน อร่อยค่ะทุกคนค่ะ
Ja, jag var och kollade Kia igår där.
วันนี้เป็นวันที่2นะคะ ที่เรามาลองขับรถนะคะ ที่เรามาลองรถนะคะ เป็นรถอีก คันหนึ่งนะคะ รถไฟฟ้าเหมือนกันนะคะ เป็นของอีกที่หนึ่งนะคะ ทุกคนอนุจะถ่ายให้ดูนะว่าข้างในเป็นยังไงบ้างนะคะ ข้างในก็จะเป็นอย่างนี้นะ ดีไซน์สวยอยู่นะคะ ทุกคน รถไฟฟ้านะคะ ไม่ต้องเติมน้ำมันนะคะ ตอนนี้น้ำมันแพงมากเลยค่ะ ทุกคนหลายคนมากเลยนะคะ หันมาใช้รถไฟฟ้ากันเนาะ เจอรี่บอกว่าชอบนะคะ สบายไหม
สบาย
สบาย ดี
ดีมาก
ดีมาก <laughs> Det låter inte så mycket gilla. Didn't sound so much.
Yeah.
Sound okay då. Aha, okay. อู้ วันนี้อากาศร้อนมากเลยค่ะทุกคน เบาะหลังนะคะ ก็จะเป็นแบบนี้นะ ก็นั่งได้สบาย ดีไซน์สวยอยู่นะทุกคน
Oj. Should have Fix this before.
You can say what you want.
The brake is a little bit
I already know it's destiny.
hard. But
พาทุกคนไปขับรถด้วยกันนะคะ สักแป๊บหนึ่ง ลองขับลองขับ ถ้าชอบคันไหนเราก็จะเลือกคันนั้นเดี๋ยวคอยดูว่าเราจะได้รถคันไหนเนาะต้องสั่งอีกนะคะ ไม่แบบไม่ได้เลยนะคะ ต้องสั่งละบางทีอะหลายเดือนเลย3 ถึง 6 เดือนนะคะ ถึงจะได้รถนะทุกคน
Just take a leap of faith.
Jag satt bäst i den här
Just take my hand.
compared to the other one.
'Cause I find it's irreplaceable. See this kind of love. It's special, one of a kind, yeah. I know together.
ตอนนี้เรากำลังจะขับรถกลับไปทางบ้านของเรานะคะ ทุกคนเนี่ยวิวตอน summer นะสวยมากเลยนะคะ ทางกลับบ้านเรานะ ตรงนี้จะเป็นคอกม้านะคะ เนี่ย แล้วฝั่งนี้นะคะจะเป็นน้ำแม่น้ำสวยมากค่ะทุกคน เดี๋ยวหนูจะพา โอเคแทนพี่ชิคนบายคนบาย นี่นะคะ เดี๋ยวเราจะแวะมาปิกนิกกันก่อนนะคะ ทุกคนกินข้าวเที่ยงยังไม่ได้กินข้าวเลยนี่4 โมงกว่าแล้วจะรีบแวะไปซื้อเบอร์เกอร์ค่ะ เฟรนช์ฟรายแล้วก็ซื้อไก่ทอดมาให้นุชนะคะ
Sallad. Sallad.
สลัด <laughs> สลัดพะนะเดี๋ยวเรามานั่งกินกันตรงนี้นะคะ ปิกนิกตรงน้ำนิดหนึ่งก่อนแล้วเราค่อยจะกลับบ้านนะคะ ทุกคนไป เดี๋ยว jättefin เดี๋ยวเราจะถ่ายวิดีโอถ่ายวิวให้ทุกคนดูก่อน ทุกคนอากาศหนาวค่ะ ออกมาจากรถอากาศหนาวหนาวเพราะว่าแดดมันหายไปแล้วนะคะ ทุกคนเดี๋ยวหนูจะเข้าไปนั่งกินในรถก่อนดีกว่า แล้วก็นั่งมองวิวเอาเนาะ ไป Nice. I have a high heel, so I cannot walk so. ใส่รองเท้าสูงๆมาไม่ได้ตั้งใจมาที่นี่เนาะนะคะไม่เลยไม่ค่อยได้เข้าบรรยากาศทะเลสักเท่าไหร่นะคะ เราไปลองรถกันมานะคะทุกคน Do you want to see me jumping in the water?
Yes. 1, 2, 3, jump.
And
You can't sit wet in the car, so you have to walk home though.
Look, the water very clear, baby.
Mm.
Too bad they don't have the oyster. No oyster for Thai people. ไม่มีหอย ไม่มีหอยให้จับ คนเราเขามากินในรถนะ เพราะว่าข้างนอกมันหนาวอะแดดมันหายอะค่ะทุกคน แดดมันตกหมดแล้ว นี่ไก่ทอด ไก่กรอบๆค่ะ ของโปรดแต่ไก่ทอดของรถอร่อยกว่า It's a little bit cold now, so it's not so tasty. มันเย็นแล้ว
Mm.
เขาแถมมากับซอสนะคะ
It's very tasty.
My chicken more tasty.
Yeah, but it's better than McDonald's.
The sauce is very good though. Taste. Try the sauce. นี่นะคะทุกคนซอส
Oh,
ซอสอร่อยมากเลยอะ่ะ เหมือนเขาใส่มะขามเปียกด้วยอะ่ะเจอรี่ It tastes like tamarind also.
it's barbecue. Barbecue sauce.
ศรีราชา They have inside here. หิวเขายังไม่กินข้าวเที่ยงเลย
Mm. It's real barbecue sauce.
อร่อยไหม
Mm.
ให้เจอรี่เขากินแบบมีความสุขนะคะ หิวมากไม่ต้องไปถ่ายเขา
Mm.
เจอรี่กินเบอร์เกอร์นะทุกคน กับเฟรนช์ฟรายค่ะ เจอรี่เบอร์เกอร์ เฟรนช์ฟรายดูวิว วิวดีนะคะ
Chili.
เรามานั่งกินชมวิวกันค่ะ พรุ่งนี้วันจันทร์เดี๋ยวเราจะทำงานต่อแล้วค่ะ จะกลับแล้วนะคะทุกคน ขอบคุณที่ติดตามรับชมวิดีโอนี้นะคะ ขอให้ทุกคนมีความสุขนะคะ ตอนนี้นุกก็ขอลาไปก่อนค่ะ ขอลาไปก่อนค่ะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ